บายบาย สวัสดีครับผม สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ ตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราก็ พบกันนะครับ ก็เป็นงวดแรกนะที่ หวย รัฐบาลก็คือลอตเตอรี่นั่นแหละครับ หลังจากที่ได้เลื่อนการออกรางวัลมาหลายงวดแล้ว ก็เป็นวันนี้วันแรกนะวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นวันแรกที่หวยรัฐบาลกลับมาออก เพื่อนๆคนไหนโชคดีบ้าง บอกข่าวกันบ้างนะครับสำหรับคินไม่ได้ซื้อหวยเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้เจอที่ดินแปลงสวยๆสองแปลงด้วยกันนะครับ ก็คือแปลงที่ห้าสิบเอ้ยหกสิบสี่ก แล้วก็หกสิบห้ากกนะครับหกสิบสี่กหกสิบห้าก ซึ่ง ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เป็นที่ดินที่ คิดว่า อนาคต จะ เป็นอนาคตนะครับว่าง่ายๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงประทับใจนะครับ ในสภาพที่เรามาสัมผัสนะครับ เดี๋ยวเราจะพา พาชมพื้นที่กันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว ขอก่อนที่จะไปชมพื้นที่พูดพูดถึงเรื่องที่มานิดนึงนะครับ ที่มาก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของเจ้าของเขาเนี่ย เป็นเจ้าของโครงการจัดสรรที่ดินแบ่งขาย โดยการให้ ผู้ที่สนใจนะครับ มาดูมาชมแล้วก็เลือกซื้อ แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้นะครับ ขั้นต้นก็คือ สามพัน บาท สองพัน บาท ก็แล้วแต่ขนาดของที่ดินนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ที่ดินที่ ที่เรา ดูแล้วเราเห็นเนี่ยเราก็ ทีแรกเรายังไม่รู้นะครับว่ามันมันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เราก็ติดต่อเจ้าของเจ้าของที่เขาโฆษณาไว้นะครับ คือเขา เขามีแผ่นป้ายนะครับ ติดไว้อยู่ที่ชุมชนอยู่ที่ใกล้ๆบ้านนะครับเขาติดไว้เราก็ จดเบอร์โทรแล้วก็ โทรไปสอบถาม เขาเขาก็นัดให้มาชมดูวันนี้นะครับ ซึ่ง เราก็มาชมแล้วล่ะว่าโอเคนะครับ พื้นที่ที่เราเห็นเนี่ย มันใช้ได้เลยนะครับ มันใช้ได้เลย ทีนี้ ระยะ ระยะ ระยะเวลาการผ่อนระระยะเวลาในการซื้อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปคุยในเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องของการซื้อการขายอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้วางมัดจำหรือวางสัญญานะครับ แต่ว่า เราก็ได้แจ้งไว้ว่าเราจองพื้นที่ตรงนี้นะครับ จองพื้นที่ตรงนี้กับเขา เขาก็ใจดีนะครับ เขาก็ลดให้ตั้งเยอะนะ จากอ่าอะไรนะ อย่างตารางวาละหมื่นเจ็ดนะครับ เขาก็ลดให้ตั้งหมื่นห้า หมายถึงราคารวมอย่างสมมุติว่า หมื่นเจ็ดพัน คูณ คูณ กี่ตารางวา เขาก็ลดให้ตารางวาละ หมื่นห้าพัน เชียวนะครับ คือในล็อกนั้นเขาลดให้ หมื่นห้าพัน ทีนี้ ในส่วนลดนั้นก็โอเคเนาะ แล้วก็ การผ่อนชำระก็อย่างที่ว่านะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปีแล้วก็ สอง สองล็อกเนี้ยสองล็อกเนี้ยเราเราตกลงกับเขาไว้ว่าเราจะชำระ ประมาณ งวดละ หกพันสามสิบเก้า บาทนะครับ หกพันสามสิบเก้า บาทนะที่เราตกลงกับทางเจ้าของ ในการชำระพื้นที่นะครับ ใครสนใจนะครับก็ยังมีนะแต่ว่ามัน มันไม่เหลือที่ที่แบบว่าสามารถ ควบเป็นสองห้องติดต่อกันได้เนาะอย่างอย่างที่คินมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับวันหวยออกก็คือมันเป็นที่แปลงติดกันเลยนะครับสองสองแปลงติดกันแล้วก็เป็นสองแปลงสุดท้ายนะครับ <laughs> ก็เลยบอกว่าโชคดีในวันหวยออกนะครับสองแปลงติดกันมันอยู่ติดกันเลยนะครับส่วนที่เหลืออีกสองแปลงสามแปลงนะครับมันจะอยู่กันคนละล็อกคนละล็อกคนละล็อกซึ่ง มีมีพื้นที่ขั้นขั้นกลางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมพื้นที่ที่ที่คินเลือกก่อนแล้วกันนะครับพื้นที่ที่คินเลือกนะครับว่า มันมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับล็อกแรกนะครับ สำหรับล็อกแรกเดี๋ยวเราจะชมกันก่อนนะครับ อย่างพื้นที่ที่ที่เห็นนี่นะครับ พื้นที่ที่เห็นนี่นะครับ อ่าตรงเริ่มมุมตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับป้าย หกสิบสี่กนะครับ เห็นไหมครับป้ายหกสิบสี่ก นี่คือล็อกแรกนะครับทีแรกอะตั้งใจว่าจะเอาล็อกล็อกเดียวนะครับ ความความกว้างของเขานะครับตรงนี้เนี่ย ห้าสิบแปดตารางวานะครับตรงนี้ห้าสิบแปดตารางวา ทีแรกไม่รู้นะครับว่ามันมีพื้นที่หกสิบห้ากอยู่ข้างๆนะครับนี่คือหกสิบสี่กนะครับหกสิบสี่กหกสิบห้ากอยู่ทางนู้นนะครับ คือยังไม่รู้หกสิบห้ากว่ามันมีมีพื้นที่ที่สามารถซื้อได้นะครับ นี่นะครับมุมนี้ก็จะมีต้นมะยมสวยงามเลยนะครับ ต้นมะยม แล้วก็ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมี มีต้นกล้วยนะครับ มีต้น มะม่วงนะครับ <laughs> ต้นมะม่วง ประมาณแปดต้นนะครับต้นมะม่วงนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง กำลังออกดอกก็มีนะครับต้นกล้วยก็ มีมีมีลูกมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเนี่ย ผ่อนผ่อนก็ สองสองล็อกนะครับสมมติว่าถ้าคินเอาล็อกเดียวนะล็อกหกสิบสี่กอเนี่ยคินก็จะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท ทีนี้คิดเอาสองล็อกเลยนะครับ ก็ หกพัน แล้วเจ๊แกบอกว่าขอ สามสิบเก้า บาทแล้วกัน ให้มันลงลงท้ายด้วย สามสิบเก้า ก็ดีนะครับ ผมก็ชอบเลขเก้า <laughs> เนี่ยครับ จาก จาก จากจุด จากจุดที่อยู่ข้างหน้านะครับ จากจุดที่อยู่ข้างหน้ามาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย มาถึงตรงนี้ นะครับ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะเห็น เห็นเสาปูนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะครับ มันจะเป็นร่องร่องสวนเก่านะครับ ซึ่ง เขาก็ตัด ต้นกกต้นอะไรเรียบร้อย มันก็ดูแปลนกว่าพื้นที่อื่นนะ พื้นที่อื่นเนี่ยที่เคยไปดูมานะ ต้นกกแน่น แน่นแล้วก็รกนะครับ พื้นพื้นพื้นร่องสวนก็ลึกนะฮะ มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยลำบาก ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับ ปรับหน้าดินเนี่ยตรงนี้นะครับทำสวนทำอะไรได้สบายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นมะม่วงออกดอกด้วยเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ยมีช่อมะม่วง ช่อมะม่วงอย่างงามเลยนะครับกำลังออกดอก เดี๋ยวได้กินลูกแล้วนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยเรา เราเราปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปลูก ปลูกกระบองเพชร ปลูกตอหนามดำปลูกชวนชมนะครับ ปลูกผักผลไม้อะไรเข้าไปได้เลยนะครับ ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ไม่ได้ปลูก อะไรต่างๆ นี่นะครับ เห็นไหมต้นต้นกล้วยนะครับ นี่ปีกล้วยเนี่ยเอาไป ไปทำกับข้าวได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ต้นกล้วยนี่ออกลูกออกฝัก และมีต้น มีต้นมะพร้าวนะครับสองต้นด้วยกันนะครับ มีต้นมะพร้าว นี่ครับ และมีต้นมะนาวด้วยนะครับ เนี่ยมะนาวมีมะนาวอย่างงามเลยนะครับ ต้นหนึ่งเห็นไหมมีมะม่วงตัวนี้งามมาก น่าจะเป็นเขียวเสวยนะครับ ต้นเนี้ย จาก จากประสบการณ์นะครับ ต้นนี้เขียวเสวยแน่นอน ใบมันจะเขียวๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับล็อกแรกนะครับ ล็อกแรกก็ก็จบตรงนี้นะครับ ล็อกแรก เนี่ยครับ ล็อกแรกนะครับ ห้าสิบแปดตารางวานะครับ เนี่ยมาจบตรงนี้ มุมนี้เลยเนี่ยมุมนี้เห็นไหมครับ มีตอไม้อยู่เนี่ยนะครับ ตรงนี้นี่คือล็อกแรกนะครับ ล็อกแรก ล็อกแรกมาจบตรงนี้ ทีนี้ ทีนี้คือล็อกที่สองนะครับ ล็อกที่สองล็อกที่สองคือเนี่ยนะครับ ล็อกที่สอง เนี่ยครับ ก็จะเริ่มจากเสานี้นะครับ เสานี้ไป เสานี้ไปนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเราซื้อ เราซื้อลวบนะครับ เราซื้อลวบ เราซื้อลวบ เห็นไหมครับ แปลนนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ สะดวกสบายในการทำสวนสวนสวนผักสวนอะไรได้สบายเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือหกสิบห้ากอนะครับ ล็อกแรกคือหกสิบสี่อันนี้คือหกสิบห้ากอ นะครับ เนี่ย พื้นที่ใช้สอยก็สะดวกสบายเลยนะครับ ลมเย็นสบาย นี่คือด้านข้างนะครับ นี่คือของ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 เจ้าอื่นเขาซื้อกันหมดแล้วนะครับเนี่ยเขาซื้อกันหมดเรียบร้อยแล้ว เขาลงชะอมไว้เป็นรั้วเลยนะครับเนี่ยลงชะอมมาจนถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย บริเวณจุดนี้คือรอยต่อแล้วนะครับ เนี่ย จุดนี้นะครับจุดนี้ นี่นะครับอันนี้เราก็ ทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับขอเข้ามาลาโทษแล้วก็ขอเข้ามาพักอาศัยอยู่ขอให้เจ้าที่เจ้าทางจงช่วยเกื้อหนุนให้อยู่อยู่เย็นเป็นสุขเจริญก้าวหน้านะครับนี่มีต้นมะยมไม่พร้อมเลยนะครับ อันนี้คือน้องน้ำหอมนะครับสวัสดีครับ นะครับเนี่ยก็ ก็มี กล้วยพร้อมเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือพื้นที่หกสิบห้ากอนะครับหกสิบห้ากอ ก็คือเริ่มจากจุดจุดตรงนี้นะครับจุดนี้ไล่มานะครับไล่มา ไปจบตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเอาถ้าเอาล็อกเดียวมันก็ มันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันแคบนะครับมันแคบ สองล็อกก็กำลังสวยนะครับกำลังสวย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือ ห้าสิบแปดตารางวานะครับห้าสิบแปดตารางวาอันนี้ห้าสิบสองตารางวานะครับ ห้าสิบสองตารางวานี่นะครับคือพื้นที่ที่ ที่จะให้เพื่อนๆชมนะครับ ตอนนี้คือสภาพ เดิมๆนะครับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะจ๊ะ เราจะปรับเปลี่ยนเป็น
เฮ้ย
เดินลงมาทำไมไปไปขึ้นไปข้างบนไปเลย
โอเค
เด็กกำลังซนนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นได้ที่ดินนะครับ นี่นะครับก็คือสภาพโดยรวมนะครับยาวไปถึงตรง ตรงต้น ต้นมะม่วงต้นนู้นนะครับ สรุปสรุปแล้วเราจะมีต้นมะพร้าวสามต้นนะครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองต้นที่สาม <laughs> มีต้นขนุนหนึ่งต้นนะครับมีต้นกระท้อนหนึ่งต้นมีต้นมะนาวหนึ่งต้นต้นมะม่วงแปดต้นนะครับ ที่เหลือเป็นต้นกล้วยนะครับไม่นับมันเยอะ <laughs> แล้วก็ต้นในนี่ครับ อ่า เขาเรียกอะไรต้นมะยมนะครับต้นมะยม ต้นมะยมสองต้นนะครับ ต้นวาสนาสองต้นครับผมอยู่มุมอยู่มุมนะครับต้นวาสนา เออผมชอบต้นวาสนามากเลยนะครับ นี่นะครับก็คือสภาพ สภาพตรงนี้นะครับ นี่คือเรา เราจะซื้อตรงนี้นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพันสามสิบเก้า บาทนะครับ ระยะเวลา ยี่สิบ ปี จะให้ดูพื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยคือพื้นที่ที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ พื้นที่ล็อกที่ ยี่สิบหก กนะครับ ยี่สิบหก ก แล้วก็อีกล็อกหนึ่งนะครับ ยี่สิบ ก อยู่ทางนู้นนะครับ ยี่สิบ ก อยู่ทางนู้น ซึ่งมันไม่มีพื้นที่ด้านข้างที่เหลือให้เราสามารถควบได้นะครับ ก็คือล็อกเดียวเพียวๆ ยาวยาวไปถึงตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงต้นกล้วยนี่แหละครับ บริเวณต้นกล้วยเนี่ยครับ พื้นที่ ก็ไม่ไกลนะครับ ก็ไม่ไกล ยาวไปถึงประมาณต้นต้นกล้วยนี้เองนะครับ เริ่มจากมุมนี้แล้วครับ มุมนี้เนี่ยครับ เล็งไปแบบนี้เลย เล็งไปแบบนี้นะครับ เล็งไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสาที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เสาที่อยู่ข้างๆนี้ ประมาณสิบเมตรได้นะครับ หน้ากว้าง นี่นะครับ เขาจะเขาจะแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกไว้ครับ ที่เหลือคนซื้อหมดแล้วนะครับ มันจะว่างล็อกที่ยี่สิบครับ อีกอีกชุดหนึ่งทางนู้นนะครับ นี่นะครับ ล็อกนี้ใครสนใจนะครับ มาผ่อนชำระได้เลยนะครับ ประมาณ สองพัน ครับ สองพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ หรือ หรือ จะให้มันหมดเร็วๆหน่อยก็ สามพัน พอดีนะครับ ตามที่เขาโฆษณาไว้ผ่อนชำระเดือนละ สามพัน เนี่ยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยู่ที่ พื้นที่นี้อยู่ที่ลานตากฟ้านะครับ อยู่ใกล้ๆวัดลานตากฟ้าเลยนะครับ เนี่ย วัดลานตากฟ้าอยู่ข้างๆนี่เองนะครับ นี่นะครับ พื้นที่นี้ตรงนี้นะครับ สวยดีนะครับ ตรงนี้ ก็อยู่ตรงข้ามของเราเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งนะครับ มันเสียอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้ใกล้สามแยกนะครับ สามแยก สามแยก คือถ้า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 เอาตามฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ทางสามแพร่งนะครับ ทางสามแพร่ง ซึ่งรถถ้าวิ่งวิ่งมาแล้วแล้ว ไฟมันสาดเข้าไปในพื้นที่ตรงไหน มันก็จะไม่ดีตรงนั้นนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับผม แต่สำหรับตรงตรงพื้นที่ของเรานี่ก็อยู่อยู่ติดสามแยกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็อยู่ตรงหัวมุมนะ มันก็มันก็มีมีล็อกแรก แล้วก็ล็อกที่สอง มันก็โอเคสวยนะครับ ลงตัว แจ่มเลยนะครับเนี่ย เห็นบ้านหลังนู้นไหมครับ บ้านหลังนู้นเนี่ย มันจะมี มันจะมีคลองนะครับ คลองอยู่ข้างๆนะครับ
สีขึ้นมองทองไฟปฏิบัติอยากไป โอเค
อ่า
สามารถแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลองนะครับ เนี่ยก็ตรงข้ามเขาปลูกต้นกอไผ่นะครับ สวยงามเลยนะครับ พื้นที่ส่วนรวมของเนี่ยที่นี่นะครับเขาจะทำเป็นสวนกันนะครับ เนี่ยเขาปลูกเขาปลูกต้นไม้ต้น อะไรมะม่วงมะม่วงไว้นะครับ เนี่ยปลูกผัก ปลูกผักปลูกกล้วยปลูก อ้อยไว้อย่างเงี้ยมะม่วงไว้อย่างเงี้ยครับกอไผ่ มะนาวเนี่ยเนี่ยครับเขาปลูกทิ้งไว้ ช่วงนี้เขายังไม่ได้ลงอะไรกันเขาก็ปลูกลักษณะเงี้ย เนี่ยครับ ซึ่งไม่ไกลนะครับ เนี่ยเดินเดินออกมาก็เป็นคลองนะครับ เป็นคลองธรรมชาติ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับมีจะจะมีคลองธรรมชาติ ปลาช่อนเยอะมากเลยนะ <laughs> ปลาช่อนผมมายืนดูนะปลาช่อนขึ้น ปลาช่อนขึ้นหลายตัวเลยนะครับ ใครที่ชอบ ปูปลาก็หาปลาธรรมชาติกินได้เลยนะครับ นั่นนะครับเห็นไหมครับปลาช่อนขึ้น ข้างๆก็รู้สึกว่าเขาจะปลูกข้าวปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นเขากำลังรดน้ำอยู่ สรุปแล้วก็คือน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ เออผมผมก็ ชื่นชื่นชอบครับตรงเนี้ย เขาเขาปลูกดอกแคนะครับเนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ยเขาปลูกดอกแคนะครับ ปลูกดอกแค ปลูกดอกแค นี่เป็นเป็นลำธารธรรมชาตินะครับ ยาวมันจะยาว มันจะยาวไปนี่นะครับ อ้อมไปถึงถึงบ้านหลังหลังที่ให้ดูเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยอ้อม เป็นลำธาร แล้วตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็น ถนน มันจะเป็นถนนนะครับเนี่ยซึ่งถนนเนี่ยยัง ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ มันวิ่งถนนถนนวิ่งเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยถนน ถนนวิ่งเข้ามา ซึ่งอนาคตนะครับ ถ้าเขาลาด ลาดอะไรเรียบร้อย มันก็น่าจะเดินทางสะดวกสบายขึ้นเนาะคือตอนนี้เขายังไม่ได้ลาดลาดน้ำมันอะไรต่างๆใช่ไหมครับ มันก็ยังไม่เรียบร้อย ก็โอเคนะครับเนี่ย ก็คิดว่าเดี๋ยวต่อไปก็ ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละทำเป็น ฟาร์มนะครับทำเป็นฟาร์มเลี้ยง กระบองเพชรเลี้ยง ชวนชมนะครับ มีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์ครับทีนี้ เนี่ยมี มีต้น เนี่ยครับจุดจุดของเราก็เริ่มจากเสานี้นะครับ เสานี้ ยาวไปทางนู้นนะครับยาวไป ยาวไป สองล็อกนะครับสองล็อก สองห้องหกสิบห้าก หกสิบสี่กนะครับ หกสิบห้าหกสิบสี่หวยออกอะไรไม่รู้นะ <laughs> ออกหกสิบสี่หกสิบห้าเนี่ยโอ้โห หวยออกหกสิบสี่ หกสิบห้านี่ได้เฮนะครับ เฮอะไรเฮว่าเออเรามาซื้อ เรามาซื้อถูกล็อกที่หวยออก นี่นะครับ มันก็มันก็ไม่รกเนาะมันก็สามารถปรับพื้นที่อะไรได้ทำโรงเรือนทำโรงเรือนได้สบายเลยทำทำทำเสาขึ้น ใส่หลังคา ทำเหมือนโรงโรงไอเนี่ยครับคล้ายๆโรงกล้วยไม้นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นที่เขาปลูกกล้วยไม้ไหมครับเขาจะเขาจะก่อเสาขึ้นนะแล้วเขาสแลนคุมเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ปลูกบงปลูกบ้านอะไร โอเคครับ ครับผมก็ พามาชมกันนะครับ <laughs> พามาชมกันก็ประมาณนี้แหละครับก็คือวันนี้วันวันหวยออกนะเพื่อนๆหวังว่าคงโชคดีนะครับกินก็ภูมิใจพอใจแล้วครับ ที่ได้ ที่ได้ขนาดนี้นะครับก็คิดว่า คิดว่าเดี๋ยวเราก็ จะค่อยๆสร้างไปนะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ถ้าใครถ้าใครสนใจอะไรก็ คอมเมนต์มามาได้นะครับเผื่อ เผื่อสนใจก็สอบถามมานะครับ มันยังพอมีเหลืออยู่แล้วก็มีพื้นที่ใกล้ๆศาลายาอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ความกว้างก็ประมาณนี้แหละครับแต่ว่ามันรกนะครับมันรก มันรกแบบนี้เนี่ยคล้ายๆแบบนี้ นี่มันคล้ายๆแบบนี้มันรกมันเป็นเป็นป่า มันเป็นป่ากกต้นกกขึ้นนะครับต้นกก ต้นกกขึ้นเยอะแยะเลยแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ว่า แล้วทีนี้ว่าต้นกกเนี่ยมัน มันหนามากเลยมีน้ำด้วยนะครับเป็นที่ลุ่มซึ่ง ซึ่งเราก็เออเห็นแล้วล่ะมันอยู่ใกล้เมืองใกล้ศาลายา มันมันออกมาจาก ศาลายาวิ่งมาที่คลองโยงเลี้ยวซ้ายนะครับก็ก็โอเคสะดวกใกล้ใกล้ศาลายาดี แต่ แต่นั่นแหละครับคือมันมันแคบสำหรับเราเราอยากได้สักสองห้องอยากได้สักสองห้อง เราต้องการพื้นที่เนาะเอาสองห้องกำลังดี ทีนี้ก็มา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 ดูตรงนี้ก็โอเค โปเชะเลย <laughs> นะครับ โอเคครับก็ใครสนใจก็ คอมเมนต์มานะครับเผื่อมีที่มีทางเหลือก็จะได้แนะนำได้นะครับ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ